เราเดินทางกลับบ้านกันครับวันนี้ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะได้เอา หกสิบห้า ชักเดิมมาวิ่งนะครับผม ก็ต่อจากนี้จะเป็น หกสิบห้า ชักสามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไปขึ้นชักกัน ก็นานๆได้เอาออกมาซัดทีนึงนะ ส่วนมากก็วิ่งอยู่ประมาณโลสองโล แล้วก็จอด เนี่ยตั้งแต่แบบไปไล่รถอยู่พระรามห้าใช่ไหม ผมกลับมาวิ่งแบบโซนพระรามสองเนี่ยคือแบบวิ่งชิลมากเลย โหพระรามห้าวิ่งเหนื่อยมาก แบบนั่งขี่ร้อยสามสิบสามร้อยสามหกนี่คือแบบ โอ้โหแม่งแทบจะไม่ไปแล้วอ่ะนั่งขี่เฉยๆอ่ะ ดันยังไงก็ดันไม่ขึ้นลมแม่งแรงจัด ถามว่ามันขึ้นไหมมันก็ขึ้นแหละแต่แบบมันช้าผมก็เลยบอกเออ เหนื่อย แต่พอกลับมาวิ่งโซนเนี่ยพระรามสองอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหแม่งชิลมากเลยเหมือนลมมันไม่ค่อยแรงมั้ง ที่โน่นลมแม่งแรงพระรามห้า นี่เดี๋ยวเราไปตัดเข้าลงพระรามสองนะครับไอเซ็นทรัลพระรามสอง น่าจะเออเดี๋ยว เข้าพระรามสองซอยห้าสิบดีกว่า เฮ้ยหรือว่าเราไปเข้าตรงนู้นดี ไปเข้าเส้นเอกชัยดีกว่าไหม ไปขับรถแล้วก็ไปลงสามแยกบางบอน เราไปสามแยกบางบอนดีกว่า เนี่ยนั่งขี่ชิวๆเลยนะ โอ้มือ โคตรนิ่งอ่ะ ปกติเห็นเขาบอกโรคประจำตัว Nmax รู้สึกมันจะกินทรายมั้ง ก็ตอนแรกผมกะจะไม่ไม่ใส่ชักก็แหละก็กะจะวิ่งหกสิบห้าลูกเดิมเนี่ยไอ้หกสิบห้าชักเดิมอะยาวๆเลยใช่ไหม แต่พอมาลองขี่รู้สึกไอ้ตัวเนี้ยผมจะวิ่งอยู่ ถ้าไปขึ้นข้อนี่น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน โลพอดีไอ้ข้อชุดข้อใหม่ชุดนี้นะ มัน ครับผมไม่เทียบซีซีตอนนี้มันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ซีซีใช่ไหม มันจะเหมือนตอนสมัยผมใส่ไอ้หกสิบสองชักสามนะครับผมว่าหกสิบสองชักสามแม่งวิ่งดีกว่าอีก อันนี้รู้สึกยังไงไม่รู้ แต่ว่าตอนมีชักสามอะแม่งตึงมือกว่า นี่เดี๋ยวเราก็ยิงยาวเลยนะครับ เนี่ยผมเป็นคนชอบขับรถแบบลินคันเร่งอ่ะ ผมชอบลินชอบกอคันเร่งแล้วแบบ พอมาขับรถอย่างเงี้ยผมขับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ชอบแบบชอบลินชอบกระแทกแบบแบบวิ่งมาร้อยหนึ่งยกคันเร่งแล้วก็เติมต่ออะไรเงี้ย ผมจะชอบขี่แบบแนวๆนะแบบชอบลินชอบกอ ไม่ชอบแบบพับคันเร่งแล้วแบบให้มันไหลไปเลยอะไรเงี้ยผมไม่ชอบ แต่จากความรู้สึกคือแบบเออรถแม่งมีชักอ่ะ <laughs> ขับสนุกกว่าเยอะ ไปเดี๋ยวผมตัดคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเดินทางต่อกัน